สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ คลิปนี้ขอ ยี่สิบไลค์ นะครับมื้อนี้เฮา ยินข่าวว่าเห็ดละโงกออกนะครับ ก็เลยพา พี่น้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่า ก่อนอื่นนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ ขอ นะครับคลิปนี้ขอยี่สิบไลค์นะครับ ขอบพระคุณทุกคนทุกกำลังใจ ถึงยัง บ่ลืมนักล่าเห็ด Channel นะครับมาเบิ่งเห็ด นะครับเห็ดละโงก เป็นว่าเห็ดละโงกออกก็เลยมาเบิ่งก็ยายหนูนะครับนี่ มาเคลียร์เบิ่งกับพอดีมาพอนะครับ มันกำลังเป็นไข่เลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นะครับนี่ เป็นไข่นะครับมาเอาท่านเพิ่นบอนะครับเนาะ เป็นไข่ได้อพี่น้องผม นี่ครับนี่ เป็นไข่นะครับนี่ ไข่นี่ก็อันตรายคือกันนะครับแต่ผู้บ่ฮู้เนาะ นะครับแต่ผู้บ่ฮู้ แต่ผู้บ่ฮู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ มันก็จะอันตราย อาจจะเป็นไข่เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังในการหาเห็ดนะครับ นี่ครับนี่ เขาเจ้าเหยียบเขาเจ้ามาไต่ เอาก็พันว่ากัน ไปดีไปก็ได้ ไปเห็นไปก็เอานะครับ ใครเฮ็ดมากเขายายหนู นะครับนี่ครับเขาเหยียบมุนเบิดพี่น้องเลยนี่ เขาเหยียบนะครับนี่ นี่ก็คือไข่เห็ดละโงกเหลืองนะพี่น้อง แต่ถ้าบ่มั่นใจก็ ให้ระวังไว้นะครับ ในการหาเห็ดเนาะ เพราะว่าเรา อาจจะถือไข่เห็ดเบื่อก็ได้นะครับ นี่กำลังเขามานะครับ กำลังเขามาก็ยายหนู มาเบิ่งนะครับ หาเห็ดละโงกพี่น้อง ก็ชมบรรยากาศไปนำนะครับโอ้ยมันเนี่ย บรรยากาศดีแห้งนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอยุติลงเพียงแต่เท่านี้ นะครับ ขอยุติลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า
เจ้าก็นอนเฝ้าเห็ดสมพ่อใหญ่ บ่ เหลืออังสองสามไข่เห็นขี้เก่าเขา
ให้นู้นแล้วว่า แล้ววันเราเห็นสองสามไข่นะครับ
มันมาไต่เนาะ ว่าเห็นเพิ่นได้เห็นละโงกไปหาซองเห็นละโงกอืม มันไก่ๆมันก็น่าพ่อใหญ่ก็เลยว่า
ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ